เกมนี้มีชื่อว่า Forager อ่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดผมไม่ค่อยเก่งอะไร งั้นเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะ อ่าฮะ รู้สึกโหมดจะล็อกหมดเลย ได้แค่โหมดคลาสสิก ประสบการณ์ Forager ของแท้ดั้งเดิม สะสมทรัพยากรสร้างฐานและขยายอาณาจักรของคุณ อ่า เริ่มเล่น เฮ้ย ต่อดีเขาว่าสูตรโกงนั่นนี่คืออะไร อ่า กด อี เอส ซี เพื่อปิดเมนู ประมาณนั้น เปิดสิไม่ใช่ปิด อ่าฮะ อันนี้คือการก่อสร้างเหรอ ทำอะไรได้มั่ง มีฟาร์ม อุตสาหกรรม เศรษฐกิจ เวทมนต์ อ่า ไม่เข้าใจฮะ อ่าฮะ ใช้หินสิบก้อน แท่งเหล็ก สี่แท่ง อิฐสี่แท่ง อันนี้อะไรอ่ะ ไฟเบอร์สอง ท่อนไม้สิบ แล้วก็อิฐสี่ อ่ะ ยังไงก็ไม่รู้อะไรอ่ะ ก่อนอื่นก็เก็บทรัพยากรสินะ อ่ะ เก็บต้นไม้ อ้อ รู้สึกว่าจะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยเวลาเก็บของ อ่ะ เยี่ยม สี่ก้อน ต้นเกมก็คงไม่มีอะไรก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆ มีผลไม้ได้ฮะ อ่า อันนี้คงจะเป็นเหล็กสินะ โอเค เดี๋ยวซิว่ามีอะไรให้ทำบ้าง อ่า skill อุปกรณ์ไว้กันแล้วกัน เรื่องการสร้างฟาร์ม ต้องการกินสินะ สะพานเหรอ เอาไว้ทำอะไรกันนะ เศรษฐกิจเวทมนต์ อุตสาหกรรม เตาหลอม โอ้ เตาหลอมนี่จำเป็นใช่ไหม ลงตีเหล็ก นั้นเตาหลอมเอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ อ่าฮะ ฉันควรต้องกินแล้ว ก็มันไม่มีอาหารให้ทำไงอ่ะ อ่า อีอิด อ่ะ ไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนเกียร์ พวก skill เหรอ ต้องมาจากอะไรก่อน อันนี้เหรอ หาของป่า เวทมนต์ เศรษฐกิจ อุตสาหกรรม งั้นขอเป็นอาหารก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ได้ไฟปล่อยขึ้น ช่วยหาข้าวสาลีเจอ ช่วยหา บีดเหรอ บีดรูทเหรอ อ่ะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ อ่ะ แล้วแต้มก็หมดแล้ว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นไม้และพืชผล อือฮึ มีช่องเก็บของ สี่ช่อง อ่ะ พออัพมาก็มีพวกผลไม้นะ เบอร์รี่ ไว้นู่นเลย ได้กินง่ายๆหน่อย งำ งำ อันนี้คืออะไร ทองเหรอ อ๋อ โอเค เป็นแท่งทองคำจริงด้วย เบอร์รี่ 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 เอามานี่ ขอบคุณครับ กด E เผาอะไรดี เผาเหล็ก ต้องการถ่านหินด้วย อ๋อ เราต้องใช้ไม้ทำอย่างอื่นไหมอ่ะ งั้นเอาสิบก้อนแล้วกัน อืม ครึ่งหนึ่ง เอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน หรือไม่จำกัดดี เฮ้ย มันก็มีถ่าน โอเค เอาครึ่งหนึ่ง ก็ขุดถ่าน ประหลาดไง ใช้ pickaxe ขุดต้นไม้ ขุดถ่านได้หมดเลย อ่ะ ผลส้ม ไอ้ตัวละครนี้มันก็หิวง่ายเกินไปเนี่ย อ่าฮะ เป็นเกมแนวหาทรัพยากรสินะ เอ๊ะเหมือนจะมีฝนตกแต่ไม่มีนี่ คืออะไร อ๋อ มันไม่ใช่โซนเลยนะ อ่ะ พอได้ถ่านแล้วก็เริ่มหลอม เหล็กได้ครึ่งหนึ่ง สักสี่แล้วกัน อะไรอ่ะ อ่า ถ้าเวลาเหนื่อยๆมากๆจะเป็นยังไงนะ ฉันเหนื่อยแล้ว เอ้ย ฟ้าผ่า กินดิ เงียบ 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 อืม <laughs> ฟ้าผ่าสินะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ ทำอะไรไม่ได้ ได้มาสี่ สี่อัน รู้สึกว่า เบอร์รี่นี่ให้ความหิวเยอะกว่านะ ส้มหรือเปล่านะ ก็ไม่ ก็ได้เท่ากัน เอ๊ะ ประหลาดแท้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย ให้ เอ็กซ์ พี เหรอ ผมครับ ต้นไม้ เดี๋ยวก่อนนะ ทำสะพานได้ไหม ก่อสร้าง อุตสาหกรรม ไม่สิ ต้องอันนี้ โอเค สะพาน อ่ะฮะ อืม แล้วก็สร้างอุตสาหกรรม เป็น เตาหลอมยังไม่ได้ ขาดอิฐอีกสี่แท่ง อันนี้โต๊ะเย็น ไฟเบอร์ ไม่โต๊ะเย็นอะไรอะ โต๊ะเย็บผ้าดิ เอ้ย เอ้ย ให้มันขุดทิ้งแล้วเหรอ โอเค โอเค อิฐ สี่ แปดแล้วกัน โอเค เผื่อมันทำอย่างอื่นนะ แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว วันนี้คือฟาร์มอย่างเดียว ผลไม้ เอ๊ะ รู้สึกว่า เอ้ย เวลสามแล้ว ปล่อยไว้ อ๋อ มันคือ stamina สินะ มันไม่ใช่ความหิว ใช่ไหม ปล่อยไว้เฉย stamina จะเพิ่มขึ้นใช่ปะ ไม่แฮะ โอเค คิดไปเอง แล้วนี่อะไรอ่ะ ข้าวสาลีสินะ อ่า ใช่จริงด้วยข้าวสาลี ไอ้นั่นคือไฟเบอร์สินะ ไอ้นี่ โอเค น่าจะไฟเบอร์แหละ ทึบ เก็บมาให้หมด เก็บเหล็ก เตาหลอมก็เอาไว้ข้างๆ ไม่ใช่เตาหลอมสิ ต้องบอกว่า มันคืออะไรนะ เอ้า ลงตีเหล็กสิ ใช่ วางไว้ข้างๆนี่แหละ แอะ แล้วก็ โต๊ะเย็บผ้า เอ่อ เรื่องเวทมนต์ไว้ก่อนละกัน เครื่องดักปลาจำเป็นต้องใช้ไหม ใช้เบอร์รี่สี่อันเลยนะ เอาเก็บเหล็กไว้ก่อนแล้วกัน ไฟเบอร์ อ่า ไฟเบอร์จริงด้วย อู้ เยอะเนี่ย อ้าย ทำไมเดินไม่ไป อ่า เบอร์รี่ สี่พอดี เอาลองทำเครื่องดักปลาแล้วกัน ไอ้ ขวางทางจริง รู้สึกว่าต้องอัพ pickaxe แล้วแหละ มันช้าซะเหลือเกิน แชบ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  เครื่องดักปลา โอเค วางไว้ตรงนี้เลย อ่า โซนนี้เป็นโซนดักปลาแล้วกันนะ อ่ะ วางไว้ อันนี้เกียร์ เรียนรู้ skill เรามาทางทำฟาร์มและไปทำฟาร์มต่อเลยนะกัน ได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้น เออ โอเค เกี่ยวกับการตกปลา ทำฟาร์ม งานไม้ เอ้า ใช้ แต้ม skill หมดเลยเหรอ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว อ่ะฮะ กด E เหรียญ เหรียญใช้ทองสินะ pickaxe อันนี้ไว้ทำอะไร อืม อืม เอ๊ะ มีแต่อะไรที่ทำไม่ได้นั่นเลย โอเค เก็บเหล็ก เอ้ย เรามีไฟเบอร์อะไรเนี่ย เราทำโต๊ะเย็บผ้าได้สินะ แล้วดอกไม้นี่เก็บได้ไหม ได้ เอาไว้ทำอะไร หิวแล้ว ถ้าไม่กินจะเป็นไรไหม โอเค ถ้าไม่กินจะเป็นอะไรไหม ฉันควรต้องกินแล้วล่ะ ถ้าไม่กินล่ะ อ่า ข้าวสาลี ถ้าปลาไม่เห็นติดเลย อุ๊ยอ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ ถ้าไม่กินเลือดจะลดสินะ โอเค งั้นควรต้องกิน แต่ตอนนี้ยังไม่ ไม่ก็แย่ละ โอเค ฟาร์มทรัพยากรอย่างเดียว อุตสาหกรรม อ่ะเอาโต๊ะเย็บผ้ามา ไปกัน เขาไปขุดต้นไม้ทิ้งกัน ไอ้ทอง ต้องมีเหรียญไหมแล้วอ่ะ อือฮึ ไอ้นี่ อุตสาหกรรม อ่ะโต๊ะเย็บผ้า เอาไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ เศรษฐกิจ เวทมนต์ ไม่ ไม่มีอะไรเลย เก็บทองกัน อ่ะฮะ ทองได้สิบ จับปลา กด อี นี่ ปลาได้หนึ่งตัว อ่ะฮะ บีทรูท กับข้าวสาลี อ่ะฮะ ฝึกไปไหนไม่ได้เลยช่วงนี้ อยู่ได้แค่บ้านเนี่ย โอเค เวลสี่แล้วสินะ แล้วนี้มีอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยสิ ทำได้ กระเป๋าเป้ อู้ดอกไม้สิบ โอเค รู้แล้วว่าดอกไม้ไว้ทำอะไร แล้วได้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ ไหนดูสิ ในนี้มีอะไรทำ ไอเทม ไอเทมก็มีอยู่แล้ว skill อันนี้อะไรอ่ะ ได้สี่สิบเหรียญทันที ตีเหรียญได้เพียงสี่เหรียญทุกครั้ง คืออะไรอ่ะ อือฮึ อือฮึ และอันนี้ เวทมนต์ เรายังไม่จำเป็นมั้ง อุตสาหกรรม ปลดล็อกเหล็กกล้า ปลดล็อกแก้ว ได้ เอ็กซ์ พี เมื่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ปลดล็อกสถานีงานไม้ สิ่งปลูกสร้างใช้ไม้น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องตกปลา ฟาร์ม จำเป็นไหม ไม่จำเป็น เอาเหรียญก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ซื้อที่ดินเหรอ ซื้อทำไม โอ้ สามสิบเหรียญ อ่ะ ซื้อแล้วกัน เหรอ มีใครอยู่ด้วยงั้นเหรอ แต่ยังไม่ไปหรอก โอเค งั้นขอเก็บทองสักครู่นะ ตึ๊บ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  อือฮึ ได้ปลาหนึ่งตัว เอามันไม่ใช่ปลานี่ จับปลาเพิ่มแล้วกัน อ่าฮะ อ่าฮะ สามจุด แต่จะได้สักสี่จุด โอเคพอ อือฮึเครื่องดักปลา อืมอืม อืม อืม เก็บปลามา ไม่กินปลาแล้วว่ะ สูงที่สุดโอเค กินปลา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  ไหนปลา งำ กำกับ เก็บ เอ็ก พี หา เอ็ก พี กินปลากินปลางำงำ โอ้เกือบเต็มเกือบเต็ม อะไรอ่ะ มันเก็บทรัพยากรนะ ก้อนหินมีสี่สิบแปด อยากได้พี่แอ็กใหม่จังเลย เก็บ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  นั่นอะไรอ่ะฉลามเหรอ เป็นศัตรูหรือเปล่านะ ไอ้เป็นศัตรูยิงด้วยนี่เน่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 อ่า นายมันอ่อนแอ ข้าวสาลี อ่ะคงได้เวลาคุยแล้วแหละมั้ง เจ้าคือคนที่ข้ารอเลยล่ะ พวกเฮงซวยที่ถือเสียมคอยถลุงทรัพยากรธรรมชาติ ข้าอยากให้เจ้าเอา เอาอะไรนั้นนะ อ๋อ เอาหิ่งห้อยมาให้สักสองตัว จะได้คอยดูแลไม่ให้มันเป็นอันตราย อ่ะฮะ การที่จะมีหิ่งห้อยก็ต้องมี โหลแก้วก่อน แต่ยังทำไม่ได้ เฮ้ย ทำใจ อ้าวเวลห้าแล้ว จะไปทำอะไรต่อดีนะ ปลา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  อ่าฮะ โอเคได้ปลา ดอกไม้ ดอกไม้ไว้ทำอะไรนะ ปลามา ปลาปลาอีกหนึ่งตัว แง้มแง้มแง้ม แล้วผลไม้ที่เหลือไว้ทำอะไร ไม่รู้เลย เก็บทองกัน อ่าฮะ ไปเรียนรู้ skill ก่อนแล้วกัน skill ที่จะเรียนรู้วันนี้ เอาเป็น จัดเก็บ เวทมนต์ อุตสาหกรรม งานไม้ นี่อะไร ร้านข้าว ปลดล็อกตลาด คุ้มไหมอ่ะ อันนี้ ปลดล็อกเบ็ดตกปลา กับดัก กับดักปลาจับปลาได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จำเป็นอยู่นะ หรือไม่นะ อ่ะ เอามาก่อนแล้วกัน เพราะไงก็ต้องการทรายด้วย หรือว่าใช้เสียมขุดหาทรายได้นะ เสียมใช้ไม้ยี่สิบ เหล็กยี่สิบ โอเค แล้วก็มาทำเหล็ก สูงสุด ได้ยี่สิบ โอเค พอดี อ๋อฮะ บีทรูท ไฟเบอร์ สลาม อีเน่นี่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 อ่ะ นี่เน่นี่เน่ ไม่ได้ ไม่ใช่ฐานสิ ทราย อ่ะฮะ ตรงนั้นมีข้าวสาลีเกิด อ่า วันนี้ขอเป็นทำ quest หิ่งห้อยสองตัวได้ก่อนแล้วกัน จะยากน่าดู เก็บมา อ่า สิ่งที่ต้องการ ปักหมุดไว้ อือฮึ แก้ว การที่จะทำแก้วได้ เอ้ย เราต้องปลดล็อก นี่ อุตสาหกรรมเพิ่ม อ่ะฮะ เราจะทำแก้วได้ใช่ไหม อ่ะ ลองไปดูก่อน อ่า เราจะทำแก้วได้ เพราะเราไปปลดมาแล้ว ใช้หนึ่งอันพอดีเลย ใช้หนึ่งอันพอดีเลย ให้ปลามาหนึ่งตัว มีเหล็กอยู่ ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ชึบ มามานี่ เบอร์รี่ ข้าวสาลี อุ้ย ใช้สองเลยเหรอ อ่า แต่อันนี้ใช้หนึ่ง ก็เอามาก่อนเลย จิบจิบ แก้ว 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 ขอทรายสักสองสิ อ่า ขาดทรายอีกหนึ่ง ปัญหาคือพวก พวก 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 ขาดไม้ นี่ ถ้าพวกเอาไปขุดดิน เราจะได้ทรายไหม ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ต้องไปปิ้งปลา สูงสุด งำ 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 สามตัวน่าจะพอแล้วมั้งปลาเนี่ย อ้าย เมื่อไหร่จะได้ เจ้าหิ่งห้อยตัวนั้นกันนะ ชุบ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  เฮ้ย ตรงนั้นมีสลาม แปดเอ็กพี ไอ้ ไอ้กระโดด นี่เนี่ย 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 หิ่งห้อยจับไม่ได้ เอ้ย ฟ้าผ่า ฮ่า ฟ้าผ่าอะไรได้ทาน ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ ขอทราย ไม่ใช่ทราย อ่ะ เรามาทำเสียมหรือเปล่านะ พั่วหรือเสียมนะ อยู่ไหนอะ ฮะ โอ้ ต้องรอครับอีก อย่าลืม ถ่าน อิฐ เหล็ก ทอง เหล็กนี่จำเป็นครับมาก่อน อ่า ได้พั่วแล้ว ได้พั่วแล้ว อ่ะ พั่วว่าอะไรล่ะ เสียมสิ เสียม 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 ไม่ทำอะไรนะ ขุดดินเหรอ อ่ะ ไอ้ ค่อยขุดตรงนี้สินะ อู้ ขุดออกมาได้ไหม ไม่ได้ ขุดแล้วก็ไม่มีผลอะไร ไอ้ทรายมาหนึ่ง ถ้าขุดไปเรื่อยๆได้ไหม อ่ะ อ่ะ ว่าได้ทรายแฮะ เอามีสี่แล้ว โอเค ได้แล้ว อือฮึ อือฮึเราก็มาทำ ทำยังไม่ได้ ขาดอีกหนึ่ง ขาดอีกสอง อันนี้อะไรอ่ะ ขุดได้ไหม อ่ะ อ่ะได้ได้ อ่ะครบแล้วดิ โอเค แต่ ไฟเบอร์เป็นได้หนึ่งอัน โอเค โอเค วันนี้คนได้นอนแล้ว นี่นี่ทำมานี่ดอกไม้ ไม่ นี่เวลเจ็ดเวลเจ็ดพอดีเลย ทำอะไรดี เวลเจ็ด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 เอาไปทำอะไรดี ที่เก็บของเต็ม ฮะ ก็ควรเต็มอยู่แหละ อ่ะฮะอ่ะฮะ อือฮึ อันนี้ พลั่วระดับพิเศษ พลั่วเหล็ก Night Shade คืออะไรอ่ะ Night Shade เอานี้ก่อน ต้องใช้สองอัน ปิ้งปลาแป๊บ ของเต็ม มีกระดูก เอ้ย รู้สึกว่าต้อง ปลดคลังมาแล้วแหละ สกิล ถ้าของมันขึ้นว่าเต็มอย่างนี้ คลัง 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 อ่า นี่ไง ตู้นิรภัย โอเค ได้มาหนึ่ง ได้ปลามาอีกหนึ่ง ตู้นิรภัยไว้ทำอะไร เข้าบ้านได้ไหม ไอ้เข้าได้แฮะ อันนี้ อ๋อ เปลี่ยนเสื้อ แต่เปลี่ยนไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรเลย ข้างบนขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเปลี่ยนเสื้อ เอ้ย หิ่งห้อย หิ่งห้อย อ่า ได้มาหนึ่ง สาม โอเค จับมา อ่าฮะ แต่ตอนนี้ขอกินปลาก่อน เงี้ยม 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 อ่ะ อิ่ม พอเลิก เรียบร้อย ส่ง quest ครับ เก็บก่อน อ่ะฮะ ไอ้กด อี นี่นะ ขอบคุณสำหรับสัตว์พวกนั้นนะ เจ้าจะเก็บคัมภีร์เวทมนต์พวกนี้ไว้เป็นรางวัลก็ได้ อู้ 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 มันชื่ออะไรนะ อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ผมพอแค่นี้แล้วกัน quest หน้าไว้ทำวันอื่น อีนี่ บ๊ายบายครับ